สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับเชลแล็กทาไม้ตราหัวสิงห์นะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองแกมแดง ก็นี่จะให้ดูนะจ๊ะ หลังจากทาเสร็จแล้วนะครับ สีมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ โอ้ให้ความนะครับ เข้มนะครับ แล้วก็หรูหรานะครับ เออ ลืมดูนะครับ ภาพก่อนนะครับ ที่ทาเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นดูตรงนี้นะจ๊ะปุ๊บ โอเคครับ เห็นไหมครับว่า เฮ้ย มันมีความแตกต่างนะครับ กับก่อนทากับหลังทานะครับ อันนี้ก็หนึ่งขวดนะครับเวียงก็ทาหน้าหลังมาเรียบร้อยนะครับ ก็หมดพอดีนะครับ ก็เขาบอกกันนะครับว่า เฮ้ย ใช้ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ สีจะดูสวยงามนะครับ แล้วก็กลิ่นนะครับ ก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ตัวนี้กลิ่นค่อนข้างอ่อนๆ แต่นะครับเขามีคำเตือนตรงนี้นะครับ ก่อนใช้งานเขานะครับ เขียนนะครับว่าควรเก็บไม่พ้นมือเด็กนะครับ แล้วก็ให้ห่างไกลจากความร้อนประกายไฟนะครับ ห้ามดื่มกินนะจ๊ะลืมรวมถึงสูบบุหรี่ระหว่างทำงานนะครับ เพราะตัวนี้ติดประกายไฟได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะทานนะครับ ก็ห่างจากพวกวัตถุไวไฟด้วย รวมถึงนะครับ ต้องนะครับ มีเครื่องอุปกรณ์นะครับ ป้องกันนะครับ นั่นก็คือนะครับ ถุงมือนะครับเขาแนะนำนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะจ๊ะ นี่ครับแมสในการทำนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ มันก็มีกลิ่นของน้ำยานะครับดังนั้นเนี่ยใครใช้พวกเชลแล็กพวกนี้นะพี่อันเห็นหลายคนนะครับ ที่ใช้เชลแล็กเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ใส่ป้องกันนะครับ ต่อให้กลิ่นมันอ่อนยังไงอ่ะเฮ้ยมันก็มีสารเคมีนะครับ ดังนั้นมันอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ดังนั้นไม่ว่าเชลแล็กยี่ห้อไหนนะครับ อย่าลืมนะครับเวลาทำนะครับ ใส่แมสด้วยนะจ๊ะ แต่ตรงนี้โอเคอ่ะทาสีติดง่ายนะครับ แล้วก็นี่จ้านะครับให้ความแดงออกมางามๆนะครับอันนี้ก็ทาเสร็จมาประมาณสักสามวันเลยครับเฮ้ยสีก็ยังทนๆอยู่นะ โอเคครับด้วยจากการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ เออใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับ ก็ลองไปคุยกับร้านเขาเองนะครับพี่อันไม่ได้ขายนะครับ โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ รวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่อันนะครับ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หรือสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องพี่อันได้ครับ โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า